คุณสับเบี้ย
สวัสดีจ้าเด็กๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่นะลูก อันนี้คุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อมาละ สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีครับ เดี๋ยวอาชีพไปนั่งก่อนนะครับบังเพื่อนนะครับ อาชีพอยู่ตรงนี้อาชีพจะบังเพื่อนนะครับ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะ คุณพ่อกับคุณแม่ จะมาเล่าเรื่องตอนที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกตัวเล็กๆ ให้อย่างพวกเราเนี่ยให้เด็กๆฟัง เมื่อตอนนั้นน่ะคุณพ่อคุณแม่มีลูกนะ เรียนหนังสืออยู่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยแหละเหมือนพวกเราเลย จริงไหมแม่
จริงค่ะพ่อค่ะนี่นะคะ เนี่ยคุณแม่นะจะต้องออกไปทำงาน หาเงินมาเลี้ยงลูก มาซื้อขนมให้ลูก มาซื้อนมให้ลูกด้วยใช่ไหมคะพ่อคะ
ใช่แล้วคุณแม่ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักลูกของเรานะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ หนูชื่อชมพู่ เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ กำลังเรียนอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลสว่างวัฒนาค่ะ แล้วหนูก็มีพี่ชายหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวแนะนำพี่ชายให้รู้จักก่อนนะคะ
เอาละครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ อาชิครับ วันนี้นะอาชิก็เรียนอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเหมือนกันแหละ อาชิเรียนอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เอ๊ะชื่ออะไรนะ
อาชีพนี้หรือเปล่า
เอ๊ะเด็กๆคะเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเหมือนเราเลย แล้วศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราชื่ออะไรคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลสว่างวัฒนา นั่งลงค่ะบังเพื่อนลูกบังเพื่อนบังเพื่อน โอเค เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้เด็กๆออกมาแสดงให้เพื่อนๆดูนะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครู ชมพู่คะค่ะคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะให้ชมพู่เนี่ยออกลงไปพักผ่อนก่อนนะคะ จะให้คุณตากับคุณยายออกมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังดีไหมคะ ดีค่ะ อาชีเหนื่อยยัง อาชีเหนื่อยแล้วค่ะคุณครูครับ อาชีงั้นอาชีไปพักก่อนนะลูกนะ โอเคนะคะ เด็กๆ bye bye หิวอะไรหิวข้าวอะยายทำเสร็จหรือยังเนาะ ยาย ยายทำข้าวเสร็จหรือยังยายเอ้ย
อะไรจ๊ะตาจ๋า ตาหิวข้าวแล้วเหรอตา
อ้าวก็หิวอะสิเด็กๆเข้ามาที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเขาก็กินข้าวมาแล้วแต่ตายังไม่ได้กินข้าวเลยยาย
โอ้ยอ้าวอ้าวเด็กๆกินข้าวมากันแล้วเหรอคะ ไหนใครกินข้าวเช้ามาแล้วยกมือขึ้น
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วเอานั่งลงก่อนค่ะบังเพื่อนข้างหลังค่ะอ่ะแล้วใครกินนมมาแล้วยกมือขึ้น
โอ้ เด็กๆของเรานี่เก่งมากเลยนะยายจ๋า
ใช่แล้วตาจ๋าเก่งที่หมดเลยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะยายรักตายเลยตาจ๋า
โอ้ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าใครกินข้าวแล้วจะต้องมีพลังแน่เลยเดี๋ยวตาจะให้เด็กๆออกมาเล่านิทานเหมือนพวกเราดีไหม
โอ้ยดีมากเลยจ้ะตาจ๋าอ่ะขอเสียงคนอยากมาเล่านิทานเหมือนพวกเรา
โอ้ยมีแต่คนอยากมาเล่าโอเคคุณตาคุณยายคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณตาคุณยายกลับไปพักผ่อนกันนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆมาเล่าแทนนะคะโอเคไหมคะ
ดีเลยล่ะ ดีเลยจ้า โอเค bye bye เด็กๆ
แนะนำตัวเองเลยค่ะอาชีแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ อาชีคะแนะนำตัวเองก่อนครับว่าหุ่นตัวเองชื่ออะไร สวัสดีครับพูดดังๆลูก
สวัสดีครับ
ชื่อพ่อ แล้วแม่ล่ะคะชื่ออะไรคะแม่
แม่
วันนี้คุณพ่อคุณแม่จะมาทำอะไรให้ดูคะ ติ๊กตัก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  จะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูคะ
ทำอะไรคะ
อาชีเป็นพี่สาวเหรอคะพี่สาวชื่ออะไรคะ
พ่อจะมาทำ กับข้าวให้ลูก
แสดงเป็นอะไรครับ อาคินแสดงเป็นอะไรลูกคุณพ่อหรือเปล่าครับ แล้วปันปันแสดงเป็นอะไรคะ แสดงเป็นอะไรคะ ใช่เป็นลูกไหมคะ ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย ผู้หญิง